เบิดแฟลชอยู่
หลังซ้ายหลังนึง
เฮ้ยระเบิดแฟลชนี้มึงใช้ C4 เลยวะ
โอ้อะไรวะ
ที่อย่าแหลกสิวะแหลกที่อะไรวะ
เฮ้ยมันแหลกพร้อมกันโอ๊ค
ไม่มันแหลกแล้วผมยิงไม่ได้ใช่ปะ
แหละมีสองคนแค่นั้น
วงหนึ่ง
สวย
อุ้ย อุ้ยมีเยอะว่ะ
ข้างในมีคนอื่นวะ
ถอยมาถอยมา
มีอีกตัวนะอันนี้ระวังมีอีกตัวนะ
ข้างในข้างนอกวะ
ล้มยัง
ผมเราเฮ้ยยัง
นั่น
มีอีกตัวนี้
คน
เรียบร้อย มีอีกนะมีอีกนะอยู่
ล้มหมดเหรอ
มีคนมีคน
ไหนไม่รู้
เฮ้ย ล้มล้ม เอ้ามันต้องเหลืออีกหนึ่งดีวะมันล้มไม่หมดอ่ะ
ตายยัง นี่ไง
เหลืออีกหนึ่งเหรอ
หาอยู่เนี่ย
เหลือนะเหลือนะยังไม่หมดนะ
ผลแบบ
นินระวัง ไอ้ที่นี่มีเวกเตอร์มันไม่ใช้ยิงเหรอ แม่ง
เอาล้างแค้นได้แล้วนะ
แองเกิลไอหัวไอโฟตายยัง
ตายแล้ว
ตายตายตายหมด
โอเค
ตายหมดแต่เพื่อนมันไม่หมดหรอกมันยังเหลือในกลุ่มอีกคนนึง
ยิงมาจากข้างนอกนะ
ระวัง มึงมีแต่ลูกไม่มีปืนเหรอวะ เอาจริงเด็
เออเดี๋ยวเราไปรังแกคนไม่มีปืนได้ไงวะ
เอาจริงเด็
เขาบอกแล้วเมื่อกี้มันต่อยกับผมอยู่แล้วอีกคนนึงเข้ามายิง
บ้านมันค้นมาแล้วนะ มันมีอะไรแล้วนิน
ลูก.45ไม่มีเลยเว้ย
ซองอยู่หลังนู้น
กูขโมยไปหมดแล้ว
มึงใช้เหรอ
เออ
ใช้ด้วยเหรอวะ
มาแบ่งกับบอลหน่อยข้างนอกมีอีกตัวแล้วเว้ยนะไม่รู้อยู่ไหนเห็นยิงเนี่ยไกลๆ
เออมีอีกมีอีก ถูกต้องมีอีก
เนี่ยจุด45นะบอลลูก
ไหนวะ
เฮ้ยนี่ เห็นแล้ว
อยู่ไหน
ไหน
ตรงบ้านตรงกระท่อมข้างหน้ากู
โอเค
ตัว S
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัว
ตีใหม่อะดิ
เออตีใหม่
เฮ้ย ตรงหินนี้ตรงหินนี้ก็มี
กู
วิ่งเข้ามาหา
เออ
ตรงหินเนี่ยตรงหินข้างหน้าก็มีนี่
เออเห็นแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเป็นตะกรวดคาน
ติด ไม่มีระเบิดว่ะ
ป่วยเมียลูกซองกับปืนพกเยอะ
มันหมอบอยู่ตรงเชิงต้นไม้แถวเนี้ยตรงทิศที่150แล้วก็หลังต้นไม้ในอีกตัวเอ้ยหลังหินในอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย มันฉีกออกซ้ายจะมายิงกู ฉีกออกอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
อ๋อมันมีทางนู้นด้วยนี่หว่า
ปืนควยอะไรวะเนี่ย
เสียงป๊อกแป๊ก
คานเข้ามาจะมาเล่นกูละ
ไม่ถนัดเลยเว้ย
โอ้ล้ม ยิงไม่โดนเลยเข้ามาต้นไม้ตรงนี้แล้ว
ไม่โดนเลยนี่หว่าโอ๊ค
โอ้เห็นปะ
เออเห็นอยู่ยิงยากผมเล่นปืนพก
นินเดินอ้อมมาหน่อยเออ เดี๋ยวดูเหลี่ยมให้
เข้าใกล้แล้วโอ๊ค
shotgun shotgun ตัวนี้ shotgun กูตายดิ
เฮียแหลก
เพื่อนมันล้มไอ้คนเหลือคนเดียว1 ต่อ 1ปาระเบิด วิ่งเข้าไปชาร์จแล้ว มันวิ่งเข้าไปหาโอ๊กนะตัวตรงต้นไม้อ่ะ
มันยังไม่เห็นโอ๊ค
เฮ้ยกูรูทของได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยแม่งวิ่งกลับมาเว้ยกลับมาต้นไม้ต้นเดิม กลับมาดึงเพื่อน
ตัว
ตัวเดียวดึงเพื่อนอยู่ กำลังดึงเพื่อนอยู่หันหลังให้
ไม่ได้เนี่ยไม่มีปืนผมต้องรู้จากแม่นก่อน
ยังไม่เห็นยัง ไม่หันกลับมายังดึงอยู่ ดึงไม่หยุดดึงไม่หยุดเพื่อนมันขึ้นมาแล้วเพื่อนมันขึ้นมาแล้ว
ดึงหินก่อนเปล่า
เว้ยเอ้ย
มันแหลกไอ้เหี้ยมันยิงแล้วมันก็มันวาร์ป
เออมันไม่ค่อยดีแบบเนี้ย
แล้วเกมมันยิงหัวนะเดียวตายปะ
ไม่ถ้ามีหมวกไม่ตายนอกจากว่าเป็นปืนแรงๆพวกสไนป์พวกอะไรเงี้ยก็ล้มเลย
โอ้ยตอนไหนไม่ต้องพูดมันหรอกเฮียมันไม่เคยยืนไม่เคยถือเลย
ไปไหนแล้ววะ เห็นละ เฮ้ย
ข้างหลัง
โอ๊คหลังโอ๊ค
เฮ้ยเฮ้ยหัวแล้ว
เอาวะ
ยัง
ข้างหลัง
เอาวะ
เช็ดโอ๊คโอ๊คหล่อ
อาจารย์โอ๊คเก็บเท่าไหร่เนี่ย
สี่เก็บหกแล้ว
เย้
<laughs>
แต่กูบอกนะว่ามึงกำลังจะตาย
เขาวงบีบใช่ไหม
เออ
ลาก่อนโอ๊ค
ไม่ทันโอ๊คไม่ทัน
ยอมแพ้ซะ ไปปาระเบิดใส่